โหยแม่งมีแต่โหดๆดูดิแม่งมีแต่คนขโมยตังค์แม่เติมเนี่ย เอส เอฟ เนี่ยคนเล่นโคตรเยอะ เครื่องนี้นะครับเซตนี้ทั้งเซตเลยเนี่ยลูกค้าตัดจบไปที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นราคาเครื่องพร้อมจอโค้งสวยๆอย่างนี้เลยเอาไปเล่น เอส เอฟ ครับเกมในตำนานครับแต่ภาพเดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะภาพสวยขึ้นนะครับอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเครื่องพร้อมจอแต่ถ้าไม่เอาจอไม่เป็นไรเครื่องอย่างเดียวจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ นำทีมโดย ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ RAM สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย Corsair Vengeance นะครับแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก การ์ดจอตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับจากแบรนด์ พี เอ็น วาย ครับแล้วก็ Power Supply เป็น Xigmatek หกร้อย วัตต์ Mainboard เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar เคสตัวนี้เป็นของ ไอ ที Sonas Artemis นั่นเองสามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะด้วยการกดปุ่มด้านบนนะครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พัดลมในเครื่องมีให้สามตัวกดค้างไว้สี่วิไฟดับแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งไฟมากดไปเรื่อยเปลี่ยนสีไฟอันนี้ผมค้างไว้ที่ อาร์ จี บี แล้วกันเฉพาะเครื่องอย่างเดียว หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกันสามปียกเว้นการ์ดจอก็คือตัวนี้เป็นมือสองรับประกันร้านให้สามเดือนการ์ดสภาพกริปครับเราจะไม่เอาแบบสภาพมีเกลือมีสนิมหรือว่าพัดลมดังเนี่ยมาขายลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วการ์ดมือสองเราก็ต้องมีประกันให้ลูกค้าแล้วก็คัดสภาพให้ลูกค้าสบายใจด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่สันทัดเรื่องการ์ดจอมือสองคุณเล่นการ์ดจอมือหนึ่งก็ได้เรามีเยอะมากครับการ์ดจอมีทั้งมือหนึ่งและมือสองดังนั้นแล้วไม่ว่าจะมือหนึ่งมือสองเราต้องแจ้งลูกค้าตรงไปตรงมาว่าอันนี้มันคือมือสองนะอันนี้มันคือมือหนึ่งนะนะครับแต่ที่เหลือเป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลย ประกันสามปีนะครับจะมีแค่การ์ดจออย่างเดียวที่เป็นมือสองประกันสามเดือนอ่ะโอเคเฉพาะเครื่องเคลียร์ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทีนี้ลูกค้าสั่งพร้อมจอฮะจอตัวนี้เป็น เอ็ม เอส ไอ โค้งยี่สิบสี่นิ้ว Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนนะมีมันมีลำโพงใต้จอด้วยนะครับเนี่ยฟังเสียง นะเป็นจอโค้งเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับ โอ้โหเสียงปืน อื้อหือเสียงปืน ปืนไม่ได้ซ่อมฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็ เครื่องพร้อมจอก็จบไปที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่ะโอเคตามนี้จบเจ้าไม่เล่าหรือจอก็เป็นจอใหม่นะประกันสามปีสั่งเครื่องพร้อมจอเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวมีแถมให้แล้วก็สเปคนี้เล่นเกมได้หลายเกมมากๆครับไม่ว่าจะเป็น พับจี หรือว่า ไฟว์ เอ็ม เพียงแค่ว่าลูกค้าความต้องการเขาอยากไปเล่นแค่ เอส เอฟ แค่นั้นเองไม่ไม่มีอะไรมากมันไม่ได้หมายความว่าเล่น เอส เอฟ ได้แล้วเกมอื่นจะเล่นไม่ได้มันมันเล่นได้หลายเกมแล้วก็การทำงานก็ทั้ง Photoshop เอ ไอ ก็เครื่องนี้ก็เอาอยู่แบบสบายๆฝากไว้ด้วยครับจากร้าน BOSS PC ครับ